แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ารักบอยซังแล้วจะผ่อนคลาย จะเล่า ให้กับแฟนฟัง เล่าได้ทุกอย่าง เล่าได้สบาย แฟนๆได้ฟัง ทั่วไปไม่ว่าภาคไหน ผ่อนคลายกับบอยซัง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็ มาเปิดหัวแบบ อารมณ์แบบ ร้องเพลงแต่งเองเมื่อกี้เนาะแต่ว่าใช้ทำนองของ <laughs> เพลงพี่พึ่งนะครับแฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบายอะไรประมาณนี้เนาะผมก็เลยลองผมก็คิดเมื่อกี้นี่แหละนะครับเออแต่งเล่นๆคิดเล่นๆมันก็เข้ากรบ้างไม่เข้ากรบ้างเนาะก็อืม เกิดอะไรขึ้นที่ ประโคนชัยบุรีรัมย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อืม แฟนๆ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา แห่กันไปชมนี่เป็นไงอ่านเหมือนอ่านเหมือนพวกข่าวแบบบันเทิงอะไรเงี้ยนะ <laughs> แห่กันไปชมน้องต้นข้าว มืดฟ้ามัวดิน คนนับหมื่น <coughs> เข้าแถวต่อคิวเพื่อจะขอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวอืม คนมากมายเต็มสนาม ลานกิจกรรม ของงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้โอ้โห แล้วแฟนเพลง เอฟ ซี มาลุมล้อมกัน โอ้โหมืดฟ้ามัวดินมารับชมผลงานของน้องต้นข้าวบนเวที และ ก็ไม่ต้องมานั่งอิดกันนะครับอืม ถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยอิดเขาเรียกว่าแบบเหมือนอารมณ์คล้ายๆแบบหงุดหงิดประมาณนี้ป่ะที่ผมเคยดูคลิปของคนเหนือ เออ อิดอิดแบบโอ้ยรำคาญอะไรเงี้ย อืมแต่ถ้าเป็นภาษาภาคกลางอิดคำเดียวก็น่าจะเข้าใจเนาะเออไม่ต้องไปนั่งอิดน้องนะครับอืม <laughs> เออไม่ต้องไปอิดเขาหรอกอืมนะครับเพราะว่าน้องเขา เออเขามีความสามารถของเขาเองนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะทุกคน อืม ตอนแรกผมว่าจะ เอ่อเอาคลิปเนี่ยเล่าเรื่องเล่าเล่าเล่าเรื่องคลิปเนี่ย แล้วก็ลงก่อนคลิปคลิปที่พูดคุยกับพี่ศักดิ์คลิปที่สองอ่ะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับทั่วประเทศนะทั่วโลกมาจากตุรกีก็มีนะเห็นผมเห็นคอมเมนต์อยู่สวัสดีครับผมอืม ก็ เป็นธรรมดานะครับตอนแรกผมจะเอาคลิปเนี่ยลงก่อนนะพอดีว่า มันมันช่วงจังหวะมันมันมันยังไม่มีเวลาไงทุกคน ผมก็เลยเอาคลิป ที่ลงก่อนหน้านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้เกียรติให้เกียรติผมทั้งสองคนนะครับให้เกียรติผมแล้วก็พี่ศักดิ์แล้วก็ให้เกียรติ ศิลปินอย่างน้องต้นข้าวสุปรียานะครับผมก็เป็นธรรมดาเนาะอืมได้ข่าวว่าที่ประโคนชัยนี้แบบโอ้โห คนแน่นหนาฝาครั่งนะดูจากตาม ช่องทางต่างๆนะครับซึ่ง ผมนี่ก็ อยู่ อยู่ในไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองนี่แหละอยู่ แถวสมุทรสาครนะครับก็ ส่งกำลังใจนะครับซึ่งตอนเนี้ย ไม่คุยเรื่องน้องต้นข้าวก็ไม่ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วเนาะเพราะว่า เอฟ ซี <coughs> ให้การสนับสนุนนะครับอของ ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องต้นข้าวด้วยขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ยอด Subscribe นะครับครบ หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่น ขยับไปต่อนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับกด Subscribe กดทิ้งไว้นะครับกดติดตามทิ้งไว้นะครับชมไม่ชมก็ <coughs> ไม่ว่ากันนะครับ เอาที่ ทุกท่านสะดวกนะครับเอาเอาที่แบบสบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องดูผมทุกคลิปหรือ ไม่ดูนะครับ ก็ผมเป็นคนแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับอืม อ่าเป็นคนที่แบบไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับ คลิปไหนอะไรยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับไม่ดูก็ ไม่เป็นไรนะครับผมสบายอยู่แล้วนะครับอืมเพราะฉะนั้น การออกมาพูด นะครับในแบบสไตล์ของผมหรือ <coughs> ในแบบฉบับของบอยซังชวนยิ้มนะครับเป็นการพูดคุยนะครับเรื่องราวต่างๆนะฮะเกี่ยวกับ คลิปไหนคลิปไหนก็จะคุยแต่เรื่องอย่างทุกๆคลิปที่คุยเรื่องน้องต้นข้าวก็จะคุยกับเกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวเนาะ แต่เท่าที่ทราบมาเนาะน่าเสียดายว่า เอ่อน้องต้นข้าวร้องเพลงได้ได้ไม่เยอะแยะนะฮะไม่มากมายก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าอืมช่วยคุยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะอืมต้องกราบขออภัยนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนี่มัน <coughs> เอ่อเราไม่เราไม่รู้ข้อมูลลิขสิทธิ์เพลงนะครับอันนี้อันนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผมไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าก็เท่าที่รู้ก็รู้เหมือนกับทุกคนนั่นแหละผมก็รู้เหมือนกับท่านนะท่านก็รู้เหมือนกับผมนะเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบางคนก็รู้นะครับส่วนใหญ่จะรู้เนาะบางคนบางบางคนก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์หมายความว่าอืมทำไมน้องร้องเพลงได้น้อยจังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าเป็นธรรมดาอ่าอันนี้เอาในมุมที่ผมผมพอจะรู้ บ้างนะครับ มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะทุกคนเข้าใจนะครับผมผมเข้าใจผมอยู่วงการ วงการ บันเทิงวงการตลกวงการ <coughs> ลูกทุ่งอะไรมานมนานนะผมก็พอจะเข้าใจเกี่ยวกับเพลงเนาะ ซึ่งเป็นเข้าใจคนแต่งเพลงเข้าใจคนที่ผลิตเพลงนะครับเข้าใจเลยเนี่ยอืมพูดแบบเป็นกลางเลยนะครับอืมไม่พูดเข้าข้างใครนะครับ เข้าใจทั้งนักร้องศิลปินนะครับอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเอาเอาเพลงไปร้องก็ต้องเช็คด้วยว่าเพลงนั้นเเขามีลิขสิทธิ์ไหมนะครับเอาขึ้นไปร้องโชว์ได้ไหมอะไรเงี้ยส่วนคนแต่งคนทำเพลงนะครับโปรดิวหรือว่า ใช้ความคิดทางปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนเป็นการเรียบเรียงดนตรีทุกอย่างมันใช้สมองนะครับทุกคนอืมอันนี้เข้าใจได้เนาะ เข้าใจได้นะครับใช้ใช้ความคิดนะครับมันไม่ง่ายนะครับใช้การลงทุนต่างๆนานา <coughs> เอ่อก็เหมือนผมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่ช่อง YouTube ผมจะประสบความสำเร็จจนถึงตอนเนี้ยนะครับกว่าจะมีคนติดตามได้เยอะขนาดนี้สำหรับผมนะ หมื่นคนนี่เยอะแต่สำหรับช่องอื่นที่เขาใหญ่ๆนะหมื่นคนนี่นิดเดียวนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมถือว่า เอฟ ซี ให้เกียรติผมขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าเรื่องลิขสิทธิ์ ทางปัญญาเงี้ยความคิดนะครับง่ายนิดเดียวเลยช่อง YouTube ผมนะเมื่อสักสองปี สองปีที่แล้วนะสองปีก่อนนู้นน่ะเกินเกินสองปีกว่าๆด้วย อืมนะครับมันช่องผมผ่านนะครับผ่านในการสร้างรายได้นะ ตอนนั้นเนาะแต่ว่าคนติดตามผ่านอยู่แล้วแหละนะเขาให้ หนึ่งพัน คนขึ้นไปแต่ว่ายอดชั่วโมงอ่ะนะครับรวมยอดชั่วโมงอ่ะของผมมันผ่าน ผ่านอยู่คลิปหนึ่ง ตอนนั้นคลิปนั้นคนดูเอ่อประมาณ เก้าหมื่น นี่แหละ เก้าหมื่น เกือบแสนอะนะครับเป็นคลิปที่ เอ่อเป็นตลกทางภาคอีสาน อืม วงอะไรนะดังอีสานนครศิลป์อะไรสักอย่างนี้แหละเนาะเมื่อเมื่อสักสองปีกว่าๆที่แล้วนะผมเอาลงไว้ในช่อง YouTube ผมแล้วพอนี้ ระบบนะครับของบริษัท YouTube เนี่ยตรวจสอบแล้วมันมันชั่วโมงผ่านไง แต่ที่ไม่ผ่านอย่างหนึ่งคือ เป็นคลิปที่เราที่เราได้นำ นำมาจาก จากที่อื่น นะหรือพูดง่ายว่าคัดลอกมาคัดลอกลิงก์มาหรือดูดคลิปมาลงช่องเราเพื่อจะให้คนดูเยอะแล้วจะได้ผ่านผ่านจริงแต่ขบวนการทางการสร้างรายได้ไม่ผ่านนะ ก็คือพูดง่าย เขาอยากให้เราสร้าง คลิปด้วยตัวเองนะครับอืมแต่ว่าพอเนี้ยความความมักง่ายของผมนะอันนี้อันนี้เอาเป็นของผมนะความมักง่ายของผมไงคิดว่าเออเอาคลิปของคนอื่นมาลงแล้วคนมันดูเยอะอ่ะแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นความบันเทิงจากที่อื่นแล้วมีชื่อเสียงด้วยอะไรด้วยเขาคนก็เข้ามาดูเยอะนะครับแต่ด้วยความมักง่ายของเรานะพูดง่ายๆว่าอืม ไม่ถ่ายเองไม่ลงเองมันง่ายเกินไปอะไรเงี้ยนะครับอืมมันง่ายอย่างนี้ใครก็ทำได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็เลยลบคลิปทิ้งไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วผมก็เลยมาสร้างเริ่มต้นสร้างเชื่อไหมลบไปแล้วนะชั่วโมงมันมันหายไปหมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่อัดคลิปตัวเองโดยที่คนดูก็ไม่ได้ดูเยอะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ดังคนก็ไม่รู้จักนะครับ อัดคลิปไปอย่างนั้นแหละคนดูสามสิบคนสี่สิบยอดวิวร้อยสิบร้อยสิบห้าอะไรเงี้ยผมก็ดีใจแล้วนะเออบางบางคลิปได้สองสามร้อยอย่างเงี้ยอืม บางคลิปได้สามร้อยสี่ร้อยก็โอ้โหพอใจอะไรเงี้ยนะครับแต่มันยากนะกว่าจะมาครบได้นะ เรื่องเรื่องการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ดังแค่นั้นเองอ่าผมก็เคยพูดหลายๆคลิปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยอย่างที่น้องต้นข้าว นำไปร้องเนี่ยอย่างเพลงที่นำนำไปร้องหลายๆเพลงแล้วมันมันร้องได้บ้างไม่ได้บ้างนะบางบางเพลงก็ร้องได้อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ ตรวจสอบเขาก็จะมีของเขาอยู่แล้วแหละว่าเพลงไหนเอาไปร้องได้หรือร้องไม่ได้เงี้ยนะครับเหมือนกับผมที่ทำช่องมาแล้วครั้งที่สองเนี่ย <coughs> ครั้งที่สองเอ้ย ครั้งที่สองผมก็ยังคิดว่าผมฉลาดอยู่นะ อืมกับการที่เอาคลิปดูดคลิปจากคนอื่นมาแต่ว่าผมไปฟังจาก ช่องอื่นไง เอามาดัดแปลงนี่เขาเรียกว่าดัดแปลงนะครับ คลิปขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตัด ตัดให้มันย่อลง สั้นลงต่ำลงอะไรก็ว่าไปเนาะทุกคนอ่าเสร็จแล้วก็ สลับหน้าหลังไอ้เขาเรียกอะไรสลับ สลับไอ้ไอ้แค่หน้ากล้องอ่ะเป็นหลังกล้องอะไรแบบมันก็สลับมุมภาพอ่ะนะครับคนที่ยืนยืนอยู่ซ้ายก็จะมาอยู่ขวา คนที่อยู่ขวาอยู่มันสลับเพื่อไม่ให้ เอ ไอ มันจับได้ไงแต่ความจริงแล้วทำไม่ได้ทุกคนอืม เพราะฉะนั้น ความคิดทางปัญญาหรือว่าทรัพย์สินทางปัญญานะครับสำคัญนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างของเราเองผมสร้างคลิปผมจนถึงทุกวันเนี่ยจน เอฟ ซี ให้การยอมรับแล้วก็เปิดใจให้กันในการรับชมนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่านั่นแหละอย่างที่บอกวันนี้ก็คุยเรื่องเอ่อเรื่อง น้องไปคอนเสิร์ตต่างๆนะครับแต่แล้วจังหวัดทางภาคอีสานอ่าที่ไปมาล่าสุดเนาะที่ไปประโคนชัยมาเงี้ยบุรีรัมย์เงี้ยโอ้โหนะครับแล้วแต่เสียดายอย่างที่บอกนะครับเรื่อง ของอันนี้อย่างที่ผมพูดนะว่ามันมันไม่ได้เข้าข้างเอ่อเข้าเข้าใครออกใครนะไม่ได้เข้าข้างใครนะครับผมเข้าใจเลยว่าเอ่อทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยความคิดเนี่ยมันยากมันยุ่งยากนะครับกว่าจะทำออกมาสำเร็จนะครับ <coughs> แล้วที่สำคัญเลยบางคนถามว่าอ้าว แล้วนักร้องงานโรงงานเลี้ยงอ่ะนะครับงานโต๊ะจีนโต๊ะแชร์ไอ้นักร้องงานเลี้ยงทั่วๆไปที่เอาไปร้องไม่ทำไมไม่ผิดไม่ผิดลิขสิทธิ์สารพัดจะร้องเลยเพลง อันนั้นก็ มันมันมีเรื่องของ เขาเรียกอะไร ดนตรีอ่ะนะครับพวก คอม เพลงหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนักดนตรีหรือพวกอาจารย์เนี่ยเขาก็จะเสียเสียค่าลิขค่าลิขสิทธิ์อะไรไปไอ้พวกที่นักร้องไปร้องงานเลี้ยงอะไรเงี้ยนะก็มันก็ร้องได้นะเพราะเพราะอะไรไหม คืออันนี้ในมุมของผมนะผมผมคิดแบบนี้นะ อ่าน่าน่าจะใช่ด้วยแหละเพราะว่าหนึ่งนักร้องงานเลี้ยงได้ค่าได้ค่าตัวค่าแรงไม่เยอะนะครับเออก็ได้แค่คนละพันแค่นั้นเองนะฮะ รายได้ของน้องๆนะฮะนักร้องทั่วๆไปอย่างงานเลี้ยงคนละพันคนละพันอะไรประมาณเนี้ยหาติปหารางวัลตั้งหากอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เขาอันนี้ความเข้าใจของผมนะในเรื่องแต่ต่างกับน้องน้องต้นข้าวเนี่ยยกตัวอย่างอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยน้องน้องเป็น เป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นนักร้องมีชื่อแล้ว ที่สำคัญเลยรายได้น้องสูง นะครับน้องไม่ได้ไปร้องงานละพันบาทอะไรไม่ใช่นะทุกคนนะฮะว่ากันเป็นหมื่นนะทุกคนไปต่างจังหวัดไปไหนก็แล้วแต่นะหลายหลายหมื่นนะครับอ่านั่นคือรายได้ที่เขาก็เลยมองมุมว่าเออ นะครับ มุมว่าเขาเรียกอะไร พอมีรายได้สูงนู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องเอ่อ มองในเรื่องลิขสิทธิ์นะครับแต่พวกนักพวกคาราโอเกะตามร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เสียนะ เขาก็เสียแล้วเสียค่าใช้จ่ายค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานานะเท่าที่ผมเคยดูข่าวนะ นะครับเคยดู ข่าวสารประมาณเนี้ยเนาะอันนี้ผมพูดตามที่ที่ผม เคยรู้นะเคยได้ยินมาเนาะเออมันก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ละมั้งทุกคนเพราะฉะนั้นก็ เป็นธรรมดาเนาะก็ต้องรอนะครับรอ บทเพลงของน้องต้นข้าวเองนะครับก็ ก็คงจะเร็วๆนี้นะครับผมก็ ไม่ได้ทราบข้อมูลนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ จะติดต่อนะครับงานการแสดงนะเข้าไปที่ พี่ศักดิ์ก็ได้เนาะ อืม นะครับ เบอร์พี่ศักดิ์ก็มีนะครับเบอร์โทรพี่ศักดิ์ก็รู้จักกับ ผู้จัดการของน้องต้นข้าวนะฮะคือครูครูนิวเนาะนะครับหรือจะติดต่อโดยตรงไปที่ครูนิวก็ได้นะครับอืมมี Facebook นะฮะ อืมส่วนพี่ศักดิ์ก็จะมีเบอร์โทรอยู่ในคลิปก่อนนะครับไม่ใช่คลิปล่าสุดเนี่ยนะคลิปก่อนนู้นนะครับ คลิปที่ผมไปนั่งคุยแกครั้งแรกนะครับก็ติดต่อประสานงานได้เนาะ ติดแล้วก็ติดต่อไปทั้งที่เพจนะครับของน้องต้นข้าวนะลองเข้าไปดูนะครับมีมีนะครับนี่เราก็สนับสนุนกันนะครับแบ่งปันกันนะครับถึงผมจะไม่มีใครมาติดต่อให้ผมไปเป็นพิธีกรไปเป็นตลกไปเป็น ไปเล่นแสดงตลกตามงานอะไรก็ไม่เป็นไรนะผมก็ เป็นหน้าที่ผมก็คืออนั่งพูดนั่งคุยนะครับในช่องทางของตัวเองนะฮะในช่อง YouTube ของตัวผมเองนะ <coughs> ผมก็ไม่ปฏิเสธนะว่าผมมีรายได้จากคลิป นะครับในการนั่งพูดนั่งคุยนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับอืมลงทุนในการนั่งในการพูดในการคิดนะครับ นั่งพูดนั่งคุยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนฮะทุกคนไม่สามารถที่จะมา พูดคุยอะไรแบบนี้ได้ทุกๆคนนะไม่ไม่ใช่นะเพราะเพราะฉะนั้นมันเป็น ความสามารถเฉพาะ บุคคลนะนะครับ นั่นก็คือการลงทุนของผมนะซึ่ง <coughs> มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยากนะฮะ ถ้าผมจะทำ นะครับขอให้มีเวลาอันน้อยนิดแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี สนับสนุนนะครับในการรับชมนะครับผมก็ มานั่งพูดนั่งคุยช่วงนี้ผมก็จะคุยเรื่องของ ศิลปินตัวน้อยนะครับ น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ อดีตนักร้องประกวดรายการศึกวันดวลเพลงชิงทุนนี่ใช้คำว่าอดีตอดีตนะเพราะอะไรไหมอ่าก็เพราะปัจจุบันเขาเป็นนักร้องรับเชิญแล้วไงอ่าเป็นศิลปินรับเชิญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้คำว่า อดีต และอ่าจากรายการ อ่าศึกวันดวลเพลงชิงทุนใช่ไหมทุกคนอืมแต่ที่มหัศจรรย์เลยเนาะทุกคนนะอืมผมว่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวที่เข้ามานั่งชมผมเนี่ยก็จะน่าจะชื่นชมแล้วก็ประทับใจนะอืม แฟนเพลงหรือว่า เอฟ ซี นะครับน้องต้นข้าวเนี่ยโอ้โห คือมันเยอะอ่ะเยอะเกินเยอะจนแบบทั่วสารทิศอะทุกคนนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ย นะครับ หลายๆคนหลายๆท่านอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆมีแบบมาจนเออทำยังไงดีจะได้มีโอกาสได้เห็นน้องตัวจริงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะโอ้โห อันนี้ผมเข้าใจได้เลยเนาะเข้าใจได้เลยความรู้สึกอะนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยอะนะครับ ตัวผมเองแท้ๆเนี่ยก็ยังอยากเห็นเหมือนกันนะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำนะก็ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าเออบอกว่าถ้าคุณบอยไป ได้ <coughs> ถ่ายรูปกับน้องนะ เออถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปกับน้องเนี่ยเออสักรูปหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะ อ่าน่าจะยอดวิวน่าจะปังมากนะแต่ว่าเอานะอืมมันต้องมีสักวันอะนะครับ แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ารัก บอยสั่งแล้วจะไปถ่ายไปถ่ายถ่ายรูป <laughs> ลองลองไปลองมาเพี้ยนเหมือนกันนะเพี้ยนสำเนียงไง อืม นี่แหละนะทุกคนก็วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องที่ หลายๆคนประทับใจนะผ่านทางช่องแฟนเพจของน้องต้นข้าวเองเนาะว่าเข้าไปดูบางคนอยู่เอ่อ <coughs> อย่างที่บอกนะอยู่ ทั่วๆประเทศนะอยู่ทุกทั่วสารทิศนะติดตามน้องต้นข้าวได้ <coughs> ทาง เอาช่องแฟนเพจของน้องไปเลยนะครับแล้วก็ของผมนี้ก็มานั่งฟังนั่งพูดนั่งคุยนะครับบางคนก็เปิดฟังในรถบางคนก็เปิดฟังที่บ้านเปิดดูเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็มีนะครับสำหรับ เอฟ ซี เนาะที่ชอบผม ชอบในการพูดในการคุยของผมนะครับถึงแม้ คลิปบางส่วนใหญ่ผมจะนั่งคุยคนเดียวนี่แหละอืมมันก็เป็นความสามารถของผมเองนี่แหละนะครับจะพูดได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างที่บอกว่าผมอย่างที่บอกนะ ผมก็เคยพูดในคลิป ไปแล้วนะว่าเออไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาคุยเกี่ยวกับน้องต้นข้าวมันมันมันจะหมดหรือยังอะไรหรือยังแต่ก็มี เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยยังไม่หมดหรอกนะครับบอกผมยังไม่หมดหรอกครับมันก็มีคุยได้เรื่อยๆนั่นแหละเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยมาพบปะกับ เอฟ ซี นะครับ ถึงช่องผมจะไม่ได้มีแบบไปถ่าย นะครับไปเดินตามไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรกับน้องต้นข้าวเนาะเออนะแต่ก็ยัง เอฟ ซี ก็ยังให้การสนับสนุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็เป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งช่องทางเนาะ นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับอืม พรสวรรค์นะนะครับ ทุกๆคนก็พอจะมีใครมีพรสวรรค์ทางไหนก็ ใช้ในทางนั้น อย่างน้องต้นข้าวมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงนะครับเพราะสมัยก่อนนะครับ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงว่าคนเรามีพรสวรรค์แล้วจะต้องมีพรแสวงนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ มีพรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอไม่มีพรแสวงไม่แสวงหา มันก็ไม่ประสบความสำเร็จมันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ บอกไว้เลยว่า มีพรสวรรค์อย่างเดียวพอนะพรแสวงมันอยู่ในช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ อันนี้คือการ แสวงหานะนะครับ เอากล้องมานะครับ ใครไม่มีกล้องเอาโทรศัพท์นะบางทีผมก็ใช้กล้อง GoPro นะทุกคนนะฮะบางทีก็ใช้โทรศัพท์นะบางทีอันไหนสะดวกไงนะครับ สะดวกอันไหนผมก็ใช้อันนั้นแหละนะครับ อย่างนั่งอยู่บ้านนะผมก็ ใช้ GoPro หน่อยเพราะว่าระบบไฟเฟยอะไรมันก็แล้วแต่นะโทรศัพท์ผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะบางทีไปนอกสถานที่ไม่ได้เอากล้องไปเนี่ยต้องใช้โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่เนาะก็เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าพรแสวงก็คืออยู่ตรงนี้แหละ <coughs> ก็เอา คลิปลงนะในช่อง YouTube เพื่ออ่าแสวงหาคนดูไง นะครับ <coughs> ให้คนได้รู้จักทั่วประเทศทั่วโลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เหมือนเอ่ออย่างที่ผมคุยถึงเรื่องน้องต้นข้าวอย่างนี้แหละนะครับอืมอันนี้ก็เราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แต่ถามว่า <coughs> น้องน้องต้นข้าวอ่ะแบบผมเห็นแล้วเนาะ ถ้าแบบรับงานจริงจังแบบ ช่วง ปิดเทอมอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะโอ้ยน่าจะเดินทางกันแบบ สี่วันก็เลยเออถือโอกาสไปต่างจังหวัดได้บ้างอะไรบ้างเนาะมันก็ต้องอยู่ที่ช่วงจังหวะนะ เป็นธรรมดา วันธรรมดาตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนนะเป็นปกตินะ <coughs> เย็นมาบ่ายสามโมงครึ่งเลิกเรียนมาก็มีการบ้านก็ต้องทำหรือว่า บางทีก็ออกเดินทางไปร้องเพลงให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังนะในบริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ของบ้านน้องเนาะบ้านน้องอยู่เมืองกาญเงี้ยนะครับก็ต้องไปจังหวัดไม่ได้ไกลมากนะครับอืมอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมเนาะฝาก เอฟ ซี ไว้ทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับของบอยซังนะครับผมโชคดีและก็มีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับผม